อ่ะ มา พี่แรน
ครับผม
ตักไข่ อย่าให้ไข่แตกเดี๋ยวแม่นั่นเองเดี๋ยวแม่นั่นเองเดี๋ยวหนูทำไข่แดงแตก แม่ต้องเก็บไข่แดงไว้ เอาไข่แดงใส่นี่
แม่ไข่แดง แต่มีน้ำมาด้วย ขอกินหน่อย
ไม่เอา
แม่ทำไมแม่หยิบได้ล่ะ
ก็ไม่แตก
ไม่ ไม่หยิบบ้าง
หนูหยิบอ่ะหยิบอ่ะเอามือมา เป็นไงหยิบไข่แดงเป็นไงคะ
หนูอยากอีก อะไร
เดี๋ยวเรามาเสือ อ่ะนี่พี่ได้ไปล้างมือ
แม่ทำไมมันต้องมาเนี้ย
ไปล้างมือพี่แดง
แปลว่าอะไร
นี่ไงลูก
แม่เรากำลังจะทำ
ไม่เดี๋ยวก่อน
อะไรล่ะแม่เปิดน้ำให้หน่อย
Hadi açtım.
แม่นี้ ไม่ใช่
Al sil elini.
ใส่บ้าน
Elini sil.
อ่ะพี่แดนได้ยังคะลูก
แม่ใส่น้ำตาลได้ยัง
พร้อมยัง ใส่ได้แล้วค่ะลูกเอาเลย
นะ
อ่ะใส่น้ำตาล ใส่ให้หมดเลยก็ได้ลูก ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
แม่หมอ
ครับลูก หายได้ยังเข้ากันยังพี่แดนน่ะ
อุ้ย
คนให้เข้ากันลูก
พี่เลน
เออ ไปเรื่อยๆอีกลูกไอ้อย่าเอาขึ้นสิคะลูก เรื่อยเห็นไหม คนเรื่อยๆ ได้ค่ะ
เอาอันใหญ่เลยเลย
ได้ค่ะใส่ไปเลย เนสคนดีๆค่ะลูกค่อยๆคน ใส่ไปเลยค่ะ
เหมือนเย โยเกิร์ต
เป็นฟองขึ้นเลยใช่ไหมคะ
แม่แต่ทำไมอันนี้มันกดไม่ได้
คนได้สิคะลูก ระวังเนส ระวังลูก ลองชิมสิน้อยเนสลองชิมครีมได้ลูก ครีมสีขาวกินได้ลูก เป็นไงคะ
ไม่มีรสชาติเลย
อ้าวไม่หวานเหรอ
หวาน
หวาน คนไปค่ะ
ไม่เป็นลูกกันจะป่าหวานแต่ไม่มีรสชาติเลย
ใช่ค่ะ
แม่ลูกเปื้อนมือหนู แม่ทำไมเค้กมันต้องใส่เลมอน
แม่เอาใส่เลมอนเพราะว่าตีไข่ขาวกับน้ำตาลให้มันฟูไงคะลูก
แม่แต่หนู นี่ไงมาแล้ว
มา โอ้ยเนี่ย ใช่ที่ไหนล่ะคะลูก เอามาช้อนอะไร เอามาช้อนอะไรคะ
แม่คะแต่มันต้องได้เจอนี่
เดี๋ยวก่อนลูกขึ้นยัง
แต่ทำไมที่มันแปลก
สีเริ่มจะเป็นไม่ไหม้แล้วไงคะลูกเช็คช็อกโกแลตหนูนะ
เค้ก ประมาณนี้
ฟูประมาณไหนคะ เค้กน่าจะฟูประมาณไหน ใหญ่ไหม โอ้มาดูสิลูก นี่เค้กฟูแล้ว
เอ้ยอย่าไปใกล้
อย่าไปใกล้ค่ะ โอ้เสียงดังแล้ว
นี่คือหนึ่งรวมสอง
แล้วเราก็เสร็จกันแล้วนะคะ เค้กของน้องเอเนสตอน 4 ทุ่มนะคะ กว่าจะเสร็จก็ 5 ทุ่มเลย
กลัว
เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นกันก่อนนะคะ เค้กของน้องเอเนสเป็นไงคะลูก ทำครั้งแรกอร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย พูดนานจังอะอร่อย
แล้วเราก็จะลาคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ